เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกรงแรคคูนมูลค่า
I'm having a lot of fun.
สวัสดีครับผมต๋อง My Home My Zoo ครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกรงแรคคูนมูลค่า 50,000 บาท ก็จริงๆ 50,000 กว่าบาท เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่ากรงราคา 50,000 กว่าบาทสำหรับเลี้ยงแรคคูนเนี่ย มีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้าง มีอุปกรณ์อะไร แล้วก็ มีลักษณะยังไง อันนี้เป็นกรงใหญ่กรงแรกของผมเลยนะ ก็ ทำให้มันใหญ่เวอร์จากกรงที่คนอื่นเขาเลี้ยงเพาะพันธุ์ทั่วไปครับ เพราะว่าอยากจะเข้าไปวิ่งเล่นข้างในเล่นกับเขาได้ด้วย มาเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันครับ ตำแหน่งกรงก็อยู่ด้านหลังบ้านผมนะ นี้มาถึงทีแรกก็จะเป็นประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็น2ชั้นครับ ก็มีประตูเข้าก่อนชั้นหนึ่ง คล้ายๆ อาจจะเรียกว่าประตู safety ก็ได้ครับ เปิดเข้ามาก่อนชั้นหนึ่ง แล้วก็ล็อก เพื่อป้องกันเขาสวนครับ เพราะว่า raccoon เนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ซนมาก มาแต่ว่าภายในเนี่ยผมแบ่งเป็น2ฝั่งอีกทีนะ ด้านซ้าย และด้านขวา มาเดี๋ยวพาไปดูด้านซ้ายก่อน เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยไม่มีน้องๆอยู่ เจ้าพวกนี้จะได้ไม่มารบกวนเราครับ เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่า เราไม่ต้องกลัวสัตว์อะไรหลุดออกไป เพราะมันมีประตู safety อยู่ แล้วตัวนี้นี่ ระหว่างกรงผมก็มีประตู ไว้เปิดปิดด้วย เผื่อเวลาทำความสะอาดกรงนะครับ ก็จะได้เอาเจ้า raccoon เนี่ยไปอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ทำความสะอาดฝั่งนี้ไป เวลาอีกฝั่งหนึ่งสกปรกก็ย้ายเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดฝั่งนู้นได้ มัน ภายในก็จะมี เป็นไม้ อันนี้ก็เป็นไม้ยูคา เป็นบันไดให้เขาปีนเล่น มีแคร่ให้เขานอนชั้น2 ตัวรังผมใช้เป็นไม้อัดนะ แต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะทนเท่าไหร่ เพราะว่าเนี่ยเขาเริ่มกัดเริ่มแทะแล้ว เนี่ยเริ่มขุดแล้วข้างใน ส่วนห่วงยางนี่ไม่มีอะไรมากให้เขาไว้ เขี่ยเล่น แล้วก็เอาไว้ดันไอ้ตัวไม้ด้วย เพราะว่าจริงๆแรงเขาเยอะเขาดึงไอ้ไม้อัดเนี่ยออกมาได้เลยครับ ก็ใช้ของหนักๆเนี่ยมาวางดันไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ด้านใต้ของตัวรังนอนเขาครับ ก็มีอิฐมีอะไรไว้หน่อยเผื่อเวลาเขาฉี่หรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ มันจะได้ไม่กองนองอยู่ ข้างในเนี่ยครับ อย่างน้อยฉี่มันจะได้ซึมผ่านออกไปได้หน่อย แล้วเราก็ใช้วิธีฉีดทำความสะอาดด้านล่างเอา ตัวไม้ก็จะได้ผุช้าลงด้วยครับ และที่สำคัญนี่ ตัวตะแกรงกรงเนี่ยสำคัญมากครับ อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ตะแกรงถักก็คือเป็นการถักเอาจะไม่เหมือนพวกตะแกรงเส้นมาม่าครับ พวกนั้นน่ะถ้าใช้ไปเนี่ย ใช้ไปสักพักเนี่ยมันจะหลุดจะแตกแล้ว เหมือนตัวตะข่ายมาม่าเนี่ยมันไม่เกาะกันครับแล้วเขาก็แหกกรงออกได้ถ้าเป็นแบบนี้มันจะแข็งแรงกว่าสำหรับ raccoon เพราะว่า เขาเนี่ยสามารถใช้มือได้เหมือนคนเลย จริงๆเวลาเข้ามาจริงๆต้องปิดประตูนี้ด้วยนะ นี่ แล้วก็ตัวหลังคาของผมเนี่ย ก็จะมีตะแกรงครอบอีกทีหนึ่งก็คือเอาง่ายๆมีตะแกรงถักเนี่ย ครอบทุกส่วนของกรงเลย เพื่อป้องกันการผุแตกของผนังอะไรพวกนี้ครับ อย่างน้อยก็ยังมีตะแกรงเนี่ยกันเขาหลุดไปได้อยู่ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตามข่าวว่ามี raccoon เนี่ยหลุดบ่อยมาก ส่วนหลังคาเนี่ยครับ ตัวหลังคาเนี่ยผมใช้เป็นเมทัลชีทนะแต่ว่ามันจะมีฉนวนกันความร้อนแล้วก็มีสมาร์ทบอร์ดกันอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยจะไม่มีแต่สำหรับเพื่อนๆที่บ้านอยู่ มีต้นไม้เยอะที่บ้านมีต้นไม้เยอะหรือบริเวณนั้นร่มอยู่แล้วนะก็ไม่จำเป็นครับแต่ตัวเนี้ยของผมมันไม่มีอะไรบังแดดชั้นบนเลยก็เลยมีอย่างเงี้ยไว้ดีกว่าเพราะเวลาหน้าร้อนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องร้อนเกินไปค่อยมา ทำสปริงน้ำที่หลังอะไรเงี้ยมันจะวุ่นวายครับก็ ป้องกันไปตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วก็เหมือนเดิมยังมีถ้วยอาหารอยู่ครับ นี่ถ้วยอาหารก็อันนี้ผมก็ใช้เป็นเหมือนของเมียแคทนะ แล้วก็ตัวขวดน้ำที่ใช้จะเป็นขวดน้ำนี้แต่เป็นจุกใหญ่หน่อย ก็ หมดไวมากเพราะว่า raccoon เนี่ยมีนิสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเล่นน้ำครับ เขาก็จะเล่นน้ำจนหมดอย่างเงี้ยแหละก็เปลี่ยนบ่อยๆเอาแต่ผมว่ายังไงก็ดีกว่าให้เป็นถ้วยนะสำหรับผมนะบางคนเขาให้เป็นถ้วยสำหรับผมว่าถ้าให้เป็นถ้วยเนี่ยเขาเล่นแล้วมันก็เลอะเทอะพื้นนะครับแล้วพื้นมันก็ชื้นเดี๋ยวก็อาจจะเกิดเป็นเชื้อราเป็นอะไรขึ้นได้ ก็หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับอันนี้แค่ฝั่งเดียวนะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเหมือนกันแบบนี้มีทางเชื่อมนี่ อยู่ข้างหลังผมนี่เป็นทางเชื่อมออกไปได้ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ฝั่งที่มีเจ้าเด็กๆอยู่ดีกว่า นี่ครับแล้วก็เข้ามาอยู่ฝั่งนี้แล้วอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกพอมีประตู2ชั้นเนี่ยเวลาเราเปิดประตูเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลุดออกไปเพราะว่าอย่างน้อยเรามีประตูอีกชั้นหนึ่งกั้นไว้อยู่ ใช่ไหม ใช่ไหม โชว์หน้าโชว์ตาหน่อยดิ ฮะ ฮะ ไหนโชว์หน้าโชว์ตาหน่อย <laughs> แล้วก็สำหรับการเพาะ raccoon อีกอย่างนึงเนี่ย ตอนแรกที่ผมทำเป็นตัวประตูเชื่อมไว้เนี่ยก็เพราะว่า raccoon เนี่ยเวลาเขามีลูกอะครับก็ควรแยกตัวผู้ออก เพราะฉะนั้นไอ้ประตูเนี่ยก็มีไว้สำหรับแยกได้ด้วย แต่ผมว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวตัวผู้เนี่ยแยกไว้ที่อื่นดีกว่าแล้วเดี๋ยวข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกคู่หนึ่งมาเพาะเดี๋ยวจะไปรับคู่ใหม่มา โอ้ยดูความซนนี่ปีนไปทั่วเลย โตขึ้นจากคลิปเก่าๆเยอะไหมครับ อย่ากัดรองเท้า อย่ากัดรองเท้า นี่อ้วน แล้วก็เรื่องพื้นเนี่ยครับจริงๆพื้นสำหรับการเลี้ยง raccoon เนี่ยก็ได้ทำได้หลายแบบนะอันนี้ผมใช้เป็นพื้นคอนกรีตเลยบางที่อาจจะเป็นตะแกรงก็คือยกลอยขึ้นมา แล้วก็ เป็นตะแกรง แล้วก็ทำให้เขาอึขับถ่ายลงไปใต้ตะแกรงเนี่ยครับ มันก็ทำความสะอาดง่ายแต่ข้อเสียคือเราเข้ามาเล่นแบบนี้กับเขาไม่ได้ครับอันนั้นสำหรับเพาะพันธุ์อย่างเดียว แล้ว อีกแบบหนึ่งก็คือหรือจะเป็นพื้นทรายก็ได้เหมือนที่เลี้ยง meerkat เลี้ยง fennec fox อะครับ แต่ว่า ผมก็ เข้ามาเล่นแล้วมันก็จะมีฝุ่นอีกผมก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่าแล้วก็ ใช้วิธีฉีดล้างทำความสะอาดเอาแล้วก็จะมีนู่นเป็นทางน้ำออกอยู่มุมนู้น สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ <laughs> เนี่ยกินน้ำหกเรี่ยราด ไม่กัดรองเท้า พวกนี้ชอบกัดรองเท้านะไม่รู้เป็นอะไรหมั่นเคี้ยวฟันมั้ง อันนี้ก็ตอนนี้เจ้าสองตัวนี้ก็อายุประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ ตัวยังโตได้อีกนะอันนี้ยังเป็น จะเข้าวัยรุ่นอยู่เลย ใช่ไหม ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกรงเลี้ยง raccoon ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว